สวัสดีครับเพื่อนๆนะ พามาดูภายในของ MKC เทคนิคนะครับ โอ้โห เป็น preamp ที่สุดยอดมาก จนถึงปัจจุบันนี้ยังใช้อยู่เนี่ย แต่ว่า volume เขาเสียนะพูดถึงมาดูภายในแล้วก็การเปลี่ยน volume จะเป็นยังไง <laughs> นะครับนะ ก็ดังบ้างไม่ดังบ้างนะ ก็เป็นหนักๆก็นี่แหละครับ เจอบ่อยๆนะครับ กับนี่นะ เครื่องออกมานะครับเพื่อนๆครับ นี่โอ้ยน็อตหมุนไม่ออกต้องหมุนออกมาหมดเลย ทีนี้ volume ที่จะเปลี่ยนนะครับ ก็คือตำแหน่งที่เป็น master นะ ตัวนี้นะครับ กับตัวนี้นะ ทีนี้นะครับ ก็เปลี่ยนไม่ได้เลยนะ ไม่ได้เลยโดยทันทีนะครับ ก็แกะน็อตนะครับนะ เห็นไหมครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับ โอ้โหนะครับ เปลี่ยน volume 2ตัวนะครับ ได้แกะหมดเลยนะ จริงๆนะ แกะทั้งลูกบิดทั้งอะไรหมดเลยนะครับนะ คักจะว่าไอ้คักนี่ไอ้เนาะ นี่ไง มันก็เป็นอย่างนี้แหละ แกะออกมา เอา volume ออก หมุนน็อตออกปุ๊บก็ดึงออกมาแบบนี้เลย เห็นไหม ง่ายมาก ง่ายแล้ววันนี้ ง่ายแล้วนะครับ ก็เปลี่ยน volume ไปเนาะ ตัวนี้เนาะ แล้วก็ตัวนี้นะครับ จวดจวดจัดจัด แล้วทีนี้ก็เอาไอ้นี่ออกมาล้างให้ลูกค้าหน่อยนะนี่นะนี่ อันนี้นะ เอาออกมาล้างหน่อยนะครับแน่นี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 ่นะครับนะ volume 50K นะ ก็เปลี่ยนมันออกไป2ตัวนะ แล้วก็อย่าลืมนะครับเพื่อนๆ เช็คดูหน่อยนะ ทีนี้ก็ไอ้นี่ก็สำคัญนะนี่ไอ้นี่ เวลาแกะมันเนี่ย เอามาทำความสะอาดหน่อยนะนี่ แกะมือเดียวมันจะหลุดนะ ระมัดระวัง โอ้ยไปแกะมือเดียวนะนี่ โอ้มันสิดีดได้ มือหนึ่งจับโทรศัพท์นั่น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  นี่หน้าสัมผัสสวิตช์มันเนี่ย ตัวนี้สำคัญนะครับ แต่ตัวนี้ดูสวยนะครับเพื่อนๆ แต่สุดท้ายก็ต้องขูดทำความสะอาดนะ ถ้าไม่ทำ มันก็จะเป็นรู้สึกว่ามันจะกด มันก็จะดังข้างนึงบ้างไม่ดังบ้างเล็บทำไมมันดำอย่างงี้วะไม่มีเวลาไง คนไม่มีเมียมันจะเล็บดำนะ แต่ถ้าเกิดว่าคนมีเมียนี่เล็บดำมันจะไม่ได้ไง เพราะว่ามันต้องจกใช่ไหม แล้วทีนี้สิ่งสกปรกมันจะเข้าไปเนี่ย มันก็จะ เมียมันจะด่าไง แต่อย่างเงี้ยหมายถึงคนไม่มีเมียเข้าใจไหมเนี่ยให้รู้เลยว่าเนี่ยถ้าเป็นแบบนี้นี่คนไม่มีเมียเนี่ยนี่ความรู้นะเนี่ยความรู้ แม่นบ่แม่นคนจังไรบ่ โอ้ยเดี๋ยว แกมือเดียวเลย มือหนึ่งจับโทรศัพท์อยู่ มันทำได้ไหม โอ้มันบ่ดีเด้อไอ้มันบ่ดีเด้อ แต่มันทำได้แหละ แต่มันไม่ดีเด้อ นี่ มันต้องทำความสะอาดนะครับ ถ้าไม่ทำความสะอาดมันจะติดบ้างไม่ติดบ้างนะ พูดถึงนะทำความสะอาดโดยการ เอาไขควงอะไรไปแย่ๆขูดๆข้างในนะครับ หรือว่าเราจะถอดออกมาได้ยิ่งดีเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็คัตเตอร์ขูด หรือว่าจะเป็นพวกกระดาษทรายที่มันละเอียดละเอียดนะตัวนี้แล้วแต่เทคนิคของเพื่อนนะครับ ที่ผม จะบอกก็คือ อย่าลืมเปลี่ยน volume แล้วก็ทำความสะอาดสวิตช์นะครับนี่คือหลักใจความตัวนี้ก็ต้อง QC นะครับ พวกไมค์พวกอะไรต่างๆนะเผื่อลูกค้าอยากจะร้องคาราโอเกะเดี๋ยวนี้ใกล้เทศกาลนะครับใกล้เทศกาลสงกรานต์แล้วด้วยนะครับสงกรานต์ก็ กลางๆเดือนเมษายนนี่ก็ใกล้แล้วล่ะเดี๋ยวนี้ก็ จะหมดมีนาแล้วเนาะพูดถึงเนาะนะครับดำเนินไปนะครับจัดไปนะครับ ดำเนินการไปเปลี่ยน volume ไป2ตัวแล้วก็ล้างทำความสะอาดสวิตช์เพียงเท่านั้น ประกอบเข้าไปแล้วทีนี้นะ โอ้ยหลายพี่น้องไอ้ประกอบเข้าไปได้บานนี่จะดังเลยค่อยว่านะฮะน่าจะดังนะ ทีนี้นะครับ เปลี่ยน volume แล้วมันก็ไม่จวดไม่จาด
คือดังปูดอกน้อง นอนหลายกินมันหล่น
แล้วก็ตัวนี้ก็ดำเนินการนะนี่
ใส่ใจ
บางทีนะครับนะไอ้สวิตช์ตัวนี้นี่ส่งผลเลยนะครับนะถ้าเกิดไม่ทำความสะอาดแล้วเนี่ยบางทีก็ดังบ้างไม่ดังบ้างกดเข้าไปก็ดังกดแรงหน่อยก็ดังอันเอาห่อนไม่จิ้มแขวมาจิ้มไว้ว่าจะไป
น้อง ปีหมุนลำไอ้นี่เดี๋ยวน้อเบิ่งหนามาคือช่วงเป็นหางขาวหรือเป็นสาวนั่นปอดเกียหรือเป็นหางหนอหางบัว
นะครับเรียบร้อยนะครับในการเปลี่ยน volume มันเป็นอะไรที่สุดยอดมาก
เอาเด้อขอโทษเด้อนั่นมองยาสีบ้านั้นใช่ยันดูสีสันดอกของนางดังสุขนั้น
ช่างวิทย์เลิงนกทาก็ คงจะต้องปิดฝานะครับนะปิดฝาแล้วก็จบคลิปวิดีโอนะเพื่อนนะ เรียบร้อยนะครับในการซ่อม เปลี่ยน volume โอ้ยมันเป็นอะไรที่ง่ายมาก
นี่ขั้นว่าห้างนั้น
ง่ายแล้วบ่นี่ง่ายแล้วเด้นี่
บ่ว่าได้ลูกนั่นแปดเก่าปะอ้วนหน้าอีบ่จมซัก
อาจจะเป็นเรื่องจบคลิปวิดีโอไว้นะครับแล้วก็พบกันใหม่คลิปต่อไปคลิปนี้ลาจากไปนะครับ นี่กับ MKC เทคนิคนะครับ
สลาดดอกซาเลียว
ไปเรื่อยๆสวัสดีครับ
เดียวกระลมลงงานทางนาง